สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอหน้ากันอีกแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ ชั่วโมงก่อนนี้ครูทบทวนเรื่องมรรคโทให้นะคะ นักเรียนก็ไปอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน ก่อนอื่นไปเตรียมหนังสือแบบฝึกพอวมาเลยนะคะ แล้วก็เตรียมดินสอไว้ด้วย นักเรียนใช้ดินสอที่มันดำหน่อยนะคะเพราะเวลาเขียนส่งมาแล้วบางทีครูอ่านไม่ได้ ครูไม่เห็นนะคะ แล้วก็เขียนให้เรียบร้อยด้วย ยังลบเตรียมเอาไว้นะคะ ความจริงครูอยากให้ใช้หมึกอ่ะ แต่เดี๋ยวพอผิดแล้วนักเรียนก็ลบสกปรก เอาดินสอแต่ใช้ดินสอดำๆนะคะ เอานะคะ ครูให้เวลาไปหยิบหนังสือแบบฝึกพอวมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันนะคะ นักเรียนได้หนังสือมาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะทุกคนนะ เตรียมเปิดหนังสือนะคะ ได้ยังดินสอไหมยังหนังสือมาหรือยัง วางให้เรียบร้อยนะคะ จะวางบนโต๊ะหรือวางบนไหนนักเรียนเตรียมให้เรียบร้อย เปิดเลยนะคะ หนังสือพอวในเรื่องมรรคโทนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เปิดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดก่อนเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครูให้นักเรียนทำแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำมาแล้วครั้งหนึ่ง นักเรียนมาดูนะคะ ของใครที่ไม่ถูก ใส่ให้ถูกด้วยนะคะ ใส่ให้ถูกเลยนะ เตรียมมายังคะ เรียบร้อยหรือยังคะ อ่านักเรียนดูนะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่นะ เขาบอกให้นักเรียนอ่านราชาธิราชนะคะ ตอนกำเนิดมรรคโท แล้วตอบคำถาม โดยใช้ดินสอระบายลงในวงกลมนะคะ แต่เวลาครูสั่งครูบอกว่านักเรียนเอาดินสอสีได้เลย มันจะได้สวยนะคะ มีสีสันนิดนึงนะคะ นักเรียนดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ ใครที่ทำแล้วนะคะ ถ้าถูกใส่เครื่องหมายถูกไปด้วยนะ เพราะครูตรวจแล้วหน้านี้ครูตรวจหมดแล้วนะคะ เพียงแต่ว่านักเรียนอาจจะไม่เห็นในนี้ เอาดินสอหรือปากกาขีดได้เลยนะคะ ของใครถ้าผิดวงข้อใหม่ไว้นะนะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เขาบอกว่าราชาธิราชเนี่ยเป็นวรรณคดีที่แปลและเรียบเรียงในสมัยรัชกาลใดนะคะ ทำแล้วนะคะ ใครผิดใส่ข้อที่ถูกไว้ให้เลยนะคะ ต้องตอบข้อสามนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ ที่สั่งให้เจ้าพระยาพระคลังหนกับกวีอีกสี่คนนี้แปลและเรียบเรียงใหม่นะคะ อ่ะ ข้อ หนึ่งจุ จุดสอง นะคะ ข้อนี้ส่วนใหญ่นักเรียนจะไม่ผิด เขาบอกว่าราชาธิราชเป็นวรรณคดีประเภทใดนะคะ นักเรียนส่วนมากตอบถูกนะคะ เป็นร้อยแก้วนะคะ เป็นร้อยแก้วข้อสี่นะคะ หนึ่งจุดสาม นะคะ ข้อนี้ผิดกันเยอะนะคะ เขาบอกว่าราชาธิราชเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชนชาติใดนะคะ นักเรียนต้องตอบว่าชาติมอญ มอญนะคะ ชาติมอญนะคะ สมัยก่อนนี้ในพม่ามันจะมีมอญนะคะ กับพม่านะคะ เดี๋ยวนี้ก็สอง สองเชื้อชาตินี้มันก็เกลือนอยู่ในประเทศพม่าเหมือนกันนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสี่ นะคะ ข้อนี้ก็ผิดกันเยอะนะคะ ข้อนี้นะ เขาบอกว่าราชาธิราชตอนกำเนิดมกโท เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยใดนะคะ นักเรียนต้องตอบว่าสมัยอยุธยา เพราะว่าเกิดในสมัยที่มีพระร่วงนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ไปตอบรัตนโกสินทร์ รัตนโกสินทร์นี่คือสั่งให้แปลนะคะ แต่เรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ อ่ะ ข้อ หนึ่งจุดห้า นะคะ เขาบอกว่ามกโทมีความสำคัญอย่างไรในราชาธิราชนะคะ ข้อนี้ส่วนใหญ่ผิด ถ้านักเรียนฟังคลิปชั่วโมงที่ผ่านมา นักเรียนจะกลับมาตอบข้อนี้ได้นะคะ ข้อนี้ต้องตอบข้อสอง ข้อสองนะคะ เป็นบูรพกษัตริย์ของพระเจ้าราชาธิราชนะคะ หมายความว่ามกโทเนี่ยนะ กลับไปครองเมืองนะคะ เมาะตะมะนะคะ ซึ่งอยู่ทางบูรพาทิศนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นบูรพกษัตริย์ หรือเขาจะใช้คำว่าปฐมกษัตริย์ก็ได้เป็นกษัตริย์องค์แรกนะคะ อ่ะ ห้าข้อนี้ครูให้คะแนนไปครั้งแรกแล้วนะคะ ของใครที่ผิดแก้ให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้นะคะ อ่ะ มาดูหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นักเรียนต้องเขียนนะคะ ครูจะบอกว่าถ้าใช้ดินสอนักเรียนจะแก้ได้นะคะ ข้อแรกนี่เลยนะคะ ครูจะไม่สอน นักเรียนต้องไปเขียนเองนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนสรุปเรื่องราชาธิราช ตอนกำเนิดมกโท ด้วยสำนวนภาษาของนักเรียนเอง นึกออกใช่ไหมคะ มันคล้ายๆกับย่อความที่ครูให้ทำไปแล้ว เพียงแต่ว่าไม่ต้องมีรูปแบบการย่อ ย่อเรื่องเลยนะคะ เขาบอกให้ย่อแค่ ห้าถึงแปด แสดงว่านักเรียนต้องสรุปเรื่องให้สั้นนะคะ ให้จบให้ได้ภายในบรรทัดนี้นะคะ ไม่ต้องไปยืดเยื้อเลย เล่าสั้นๆเลยนะคะ มกโทเป็นใครไปทำอะไรที่ไหน เล่าได้เลย ข้อนี้ครูไม่บอกให้นะคะ เพราะเขาบอกว่าให้ใช้สำนวนภาษาของนักเรียนเอง นักเรียนต้องไปอ่านทบทวนนะคะหรือฟังคลิปที่ครูสอนไปแล้วก็เขียน นะคะเปิดหนังสือได้เลยแล้วก็ ค่อยๆย่อมานิดๆหน่อยๆให้มันจบเรื่องนะคะ อ่ะเราจะมาพูดถึงข้อนี้นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า มักกะโททำสิ่งใดบ้างที่แสดงถึงความอุตสาหะมุ่งมั่นในการทำงาน นึกออกใช่ไหมคะนึกออกใช่ไหมคะว่าอะไรที่มักกะโททำแล้วแสดงถึงความมุ่งมั่น นักเรียนจะไม่ตอบตามครูก็ได้ นะคะไปอ่านหนังสือและตอบเองก็ได้แต่ครูจะเป็นตัวอย่างให้นะคะ ที่แสดงถึงความอุตสาหะนะคะก็มีอะไรบ้างคะเออตอนไปอยู่กับนายช้างนะคะ ช่วยนายช้างทำความสะอาดช้างหาอาหารหาหญ้าให้ช้างกินนั่นก็แสดงว่ามีความอุตสาหะนะคะนักเรียนจะเขียนไปตามครูเลยหรือเนี่ยจะไปอ่านใหม่ก็ได้นะคะแต่ครูบอกให้เป็นตัวอย่างนะ หรือไม่ก็ตอนที่ปลูกผักกาดนะคะมักกะโทนี่ อุตส่าห์รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยจนผักเจริญงอกงามนะคะนี่ก็เป็นสองข้อแล้วนะนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือ ดูแลพระร่วงทั้งกลางวันและกลางคืนแสดงว่ามักกะโทเนี่ยมีความอุตสาหะมุ่งมั่นในการทำงานนะคะและเรียนตอบมาให้ครูสักข้อหรือสองข้อก็ได้ที่แสดงให้เห็นว่ามักกะโทเนี่ยมีความอุตสาหะ นะคะเขียนมาสั้นๆยกตัวอย่างมาตรงตอนไหนใส่เป็นข้อมาเลยสักสองข้อนะคะใครได้สามก็ใส่สาม เข้าใจใช่ไหมคะถ้าสงสัยตรงไหนไปเปิดหนังสือแล้วหามาว่าตอนไหนที่แสดงถึงความอุตสาหะนะคะ อ่ะดูข้อสี่นะคะ ข้อสี่เขาบอกว่า มักกะโทได้เป็นใหญ่เพราะนิมิตที่เห็นใช่หรือไม่นะคะนักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไร นักเรียนว่าใช่ไหมคะ ใช่ไหม ไม่ใช่มักกะโทไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตเพราะนิมิตนะคะแต่ว่ามักกะโทนั่นเองก็เขียนลงไปเลยนะคะมักกะโทนี้ได้เป็นใหญ่เป็นโตเพราะว่ามักกะโทนี้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็ ทำทุกอย่างจนประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะนิมิตนะคะถ้าเราเห็นนิมิตที่มักกะโทเห็นนิมิตว่ามีแสงสว่างแสงอรุณมีปราสาทราชมณเฑียรและมักกะโทไม่ทำอะไรเลยนะคะมักกะโทก็จะไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะแต่ว่ามักกะโทนี่มีความอุตสาหะวิริยะนะคะตั้งใจทำงานนะคะเขาถึงได้มีโอกาสเข้าอยู่ในวังนะคะได้เรียนรู้เขาจึงได้เป็นใหญ่เป็นโต เข้าใจใช่ไหมคะ นักเรียน จำครูสอนไปตรงนี้ได้ นักเรียนก็เขียนย่อๆลงมา หรือถ้าจำไม่ได้เลย ไปเปิดหนังสือนะคะ แล้วก็เขียนตอบมาให้ครูนะ เขียนตอบมานะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้ครูเก็บตรวจนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ หน้าต่อไป เอานะคะ ครูบอกแล้วนะ ถ้านักเรียนยังจำที่ครูบอกไม่ได้ ไปเปิดหนังสือนะคะ แล้วก็หาข้อความตามที่คำสั่งเขาบอก แล้วก็ทำให้ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่านักเรียนได้ความรู้อะไรจากการ ปลูกเมล็ดพันธุ์ผักกาด ของมะกะโทนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ ปลูกเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ แล้วมะกะโทเขาทำยังไง ซึ่งนักเรียนก็ทำได้นะคะ มะกะโทเขาทำก็คือเขาเอามูลช้างมาทำปุ๋ยใช่ไหมคะ ทำให้พืชเจริญงอกงาม ใช่หรือเปล่า นี่คือการปลูกผักนะคะ ถ้าเรารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ผักก็เจริญงอกงาม ก็ตอบแค่นี้เอง อันนี้เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ข้อหก เขาบอกว่านักเรียนจะนำข้อดีของมะกะโท มาเป็นแบบอย่างของตนเองในการทำเรื่องไร อธิบายให้ชัดเจน ข้อดีของมะกะโท นักเรียนจะเอามาเป็นแบบอย่างได้อย่างไรนะคะ นักเรียนตอนนี้นักเรียนทำอะไรคะ เรียนหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถนำมาใช้ในเรื่องการเรียนนะคะ และเรียนก็ตอบไปว่านำมาใช้ในเรื่องการเรียน คือขยันทำงาน อ่านหนังสือสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านนะคะ อันนี้แหละที่เราสามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้นะคะ ตอนนี้เราก็เรียนหนังสืออย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็นำมาใช้ในเรื่องการเรียน นักเรียนเอามาใช้การเรียนยังไงบ้างคะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟังครูสอน ทำการบ้าน อ่านหนังสือสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็มีเวลาว่างก็ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านบ้างนะคะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนเอามาใช้ได้จากการกระทำของมะกะโทนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ให้นักเรียนบอก นะคะ ว่าคุณค่าด้านปัญญาของมะกะโทเนี่ย นักเรียนเกิดความคิดจะพัฒนาตนเองอย่างไร ด้านปัญญาเห็นไหมคะ ปัญญามะกะโทใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาใช่ไหม นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะพัฒนาตนเองอย่างไรนะคะ นักเรียนก็ต้องตอบว่า มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ มุ่งมั่นทำให้สำเร็จตอบสั้นๆก็ได้เลยเห็นไหมคะมักกะโทเขาอุตส่าห์คิดว่าปัญญาของเขาทำยังไงจะหาเงินยังไงมาสูงเท่าศีรษะเขาก็ใช้ปัญญาในการคิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็คือด้านปัญญาก็คือพัฒนาตนเองก็คืออะไรคะขยันหมั่นเพียรทำให้ประสบความสำเร็จเออตอบสั้นๆอย่างนี้ได้เลยนะคะ จำได้ไหมจำได้ไหมคะเออด้านปัญญานะด้านปัญญานะเออข้อต่อไปนะคะข้อ เจ็ดจุดสอง เขาบอกว่าคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม สังคมคือการอยู่ร่วมกันนะคะและวัฒนธรรมนะคะ การกระทำของมักกะโทแสดงให้เห็นคุณธรรมใดบ้างนะคะนักเรียนก็ตอบได้เลยด้านสังคมและวัฒนธรรมนะคะก็คือ มีน้ำใจ มีความเมตตาซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมั่นในการทำงาน เยอะแยะเลยนะคะนักเรียนก็เขียนไปสั้นๆนะคะจะเขียนบรรทัดและข้อความก็ได้นะคะมุ่งมั่นในการทำงานนะคะมีความขยันหมั่นเพียรนะคะมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความเมตตาสงสารนะคะด้านวัฒนธรรมเห็นไหมนะคะแล้วก็ด้านสังคมเห็นไหมคะเออมีน้ำใจมุ่งมั่นในการทำงาน พอจะมองเห็นแนวไหมคะนักเรียนตอบไม่เหมือนครูก็ไม่ถือว่าผิดนะคะแต่ครูอยากให้นักเรียนกลับไปอ่านเรื่องแล้วก็มาตอบนะคะตอบสั้นๆเขียนหนังสือให้ถูกนะตอบสั้นๆได้เลยนะคะ เอาปากกาเขียนให้ชัดเจนนะคะ อ่ะพอจะเข้าใจแล้วนะคะอ่ะมาดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะคะข้อนี้นะคะเขาบอกว่า ให้นักเรียนนำข้อความทางนี้นะคะไปใส่ทางนี้ใส่ในช่องว่างที่เขาเว้นให้ให้มันตรงกันกับข้อความที่เขาให้ไว้นะคะเขาให้ข้อความมาไว้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันตรงกับข้อไหนนะนักเรียนก็เอาหัวข้อไปใส่เท่านั้นเองนะคะเอาหัวข้อไปใส่เท่านั้นเองนะ อ้าวดูอันแรกนะคะเขาบอกว่ามักกะโท ปลูกเมล็ดพันธุ์ผักกาดไว้ อุตส่าห์บำรุงรักษา แสดงว่าเขาเป็นคนอย่างไรคะ เขาเป็นคนอย่างไรคะ ข้อนี้นักเรียนต้องเติมเลยนะคะครูบอกตรงไหนรีบเติมนะคะตรงนี้รีบเติมนะถ้าใครไม่เติมไปเติมเอง แต่ถ้าใครเติมพร้อมครูนะคะโอกาสถูกมันก็จะมาก แต่ถ้าใครไม่เติมตามครูแล้วเรียนไปเติมเองบางคนอาจจะถูกก็ได้บางคนอาจจะถูกแต่ไม่ครบก็ได้นะคะอ่ะข้อแรกเลยนะข้อความแรกนะ มักกะโทปลูกเมล็ดผักกาดไว้ อุตส่าห์บำรุงรดน้ำ แสดงว่ามักกะโทเป็นคนยังไงคะ เป็นคนยังไงคะ เป็นคนมีความขยันหมั่นเพียร เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาข้อคอควายมาใส่ อ่า เอาข้อคอควายมาใส่นะคะ ข้อไหนเอาไปแล้วขีด จะได้ไม่หาอีก ข้อไหนนักเรียนเอาไปแล้วเนี่ยก็ขีดไปว่าข้อนี้ฉันเอาไปแล้วนะ นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า มักกะโทนำพันผักกาดทูลเกล้าถวายสมเด็จพระร่วงเจ้านะคะ แสดงว่ามักกะโทเป็นคนอย่างไรคะ มักกะโทนำพันผักกาดทูลเกล้าถวายสมเด็จพระร่วงเจ้านะคะ แสดงว่ามักกะโทเป็นคนที่มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต้องเติมข้อฉอชิงนะคะ เติมข้อฉอชิงนะ เอาขีดฉอชิงไว้นะ ฉอชิงเอาไปแล้วนะคะ อ่ะ เข้าใจยังคะ ข้อนี้ฉอชิงนะ ข้อนี้ข้อคอควายนะ สองข้อเลยนะ ขีดออกไป ขีดคอกับฉอชิงไปนะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่ามักกะโทเข้าไปขออาศัยอยู่กับนายช้างของพระเจ้าสุโขทัยนะคะ แสดงว่ามักกะโทเป็นคนอย่างไร ไปขออยู่กับนายช้างนะคะ ของพระเจ้าสุโขทัย แสดงว่ามักกะโทเป็นคนที่การมองเห็นการไกล ข้อขอไข่นะคะ เพราะเขาเห็นการไกลแล้วว่าถ้าเขาไปอยู่กับนายช้างก่อนเนี่ยนะ เขาต้องมีโอกาสเข้าไปเฝ้าพระเจ้าสุโขทัยแน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการมองเห็นการไกลของมักกะโท ข้อนี้ก็ต้องใส่ข้อขอไข่นะคะ ขอไข่นะ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่า มักกะโทพ่อค้า ผู้มีความอุตสาหะ และสติปัญญาเฉลียวฉลาด ได้เป็นขุนวังสมเด็จพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัยนะคะ แสดงว่าเรื่องนี้เขาพูดตั้งแต่เป็นพ่อค้า แล้วก็มีความเฉลียวฉลาด และก็ไปเป็นขุนวัง แสดงว่าเขาทำไมคะ นี่เขาสรุปราชาธิราชตอนกำเนิดมักกะโทให้เราเข้าใจสั้นที่สุดเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใส่อะไรคะ ข้อสอโซ่ ใส่ข้อสอโซ่นะคะ ใส่ข้อสอโซ่นะ เขาสรุปมาเห็นไหมคะ ว่าเป็นพ่อค้า เห็นไหม มีความอุตสาหะ มีสติปัญญา แล้วก็ได้เป็นขุนวัง เห็นไหมคะ เขาสรุปเรื่องราวสั้นที่สุดเลยนะ นะคะ แต่ข้อนู้นนักเรียนสรุปสั้นๆแค่นี้ไม่ได้นะคะ ต้องเล่าให้มากกว่านี้นะ อ่ะต่อไปนะคะข้อสอโซ่ไปแล้วนะข้อสอโซ่ไปแล้วข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่า มักกะโท เอานิ้วมือชุบเขละเขละแปลว่าน้ำลายนะคะแล้วจิ้มลงในกระทายพันผักกาดนะคะแสดงว่ามักกะโทเป็นคนยังไงคะ เอานิ้วจุ่มน้ำลายแล้วก็จิ้มลงไปในกระทายผักกาดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีเม็ดผักกาดติดนิ้วมาเยอะเลยเพราะว่านิ้วมันเปียกน้ำลายใช่ไหมคะแสดงว่ามักกะโทเป็นคนที่มี สติปัญญาเฉลียวฉลาดมีไหวพริบใช่ไหมคะอันนี้ต้องใส่ข้อชอช้างนะคะใส่ข้อชอช้างนะเออเห็นไหมคะเป็นเราเรานี่จิ้มไปเฉยๆมันก็ได้เม็ดมานิดเดียวแต่ถ้าแตะน้ำลายสักนิดนึงมันมีน้ำเปียกที่นิ้วมันก็จะมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ยติดนิ้วมาเยอะเลยนะคะแสดงว่ามักกะโทนี่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดแล้วก็มีไหวพริบนะหาช่องทางให้ได้เม็ดผักเยอะๆนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าลูกค้าคนหนึ่งป่วยมักกะโทจึงเข้ารับเอาหาบลูกค้าซึ่งป่วยนั้นแทน นะคะลูกค้าป่วยมักกะโทก็เลยไปหาบสินค้านั้นแทนนะคะแสดงว่ามักกะโทเป็นคนอย่างไรคะ เป็นคนยังไง นักเรียนต้องตอบว่ามักกะโทเป็นคนที่มีความเมตตาเห็นอกเห็นใจเพราะนั้นข้อนี้ต้องเติมข้อจอจานเอาจอจานมาใส่นะคะ เออมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจเขาป่วยนะคะเป็นเป็นคนของเราเราก็ไปช่วยนะคะแสดงว่าเขามีความเมตตานะคะเอาข้อจอจานมาใส่ นะคะ ข้อต่อไปเขาบอกว่า ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่าราชาธิราชมีเนื้อเรื่องสนุกสนานน่าติดตามนะคะแสดงว่าเป็นคุณค่าทางด้านอะไรคะ ด้านอารมณ์นะคะข้อนี้ตอบดอชดานะคะดอชดา นะคะด้านอารมณ์ ติ๊กไว้นะด้านอารมณ์ใส่แล้วนะคะตัวไหนใส่แล้วติ๊กไปเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่า ราชาธิราชให้ข้อคิดและคติสอนใจหลายประการ นะคะราชาธิราชให้ข้อคิดและคติสอนใจหลายประการ หลายประการนะคะแสดงว่าเรื่องนี้มีคุณค่าด้านอะไรคะ ด้าน ปัญญา นะคะมีคุณค่าด้านปัญญานะคะ เพราะว่ามีคติสอนใจนะคะเพราะนั้นเป็นคุณค่าด้านปัญญา ใส่ข้อยอหญิงนะคะ ข้อต่อไปเขาบอกว่า ราชาธิราชทำให้ได้รับความรู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์ ในประวัติศาสตร์นะคะ ราชาธิราชทำให้ได้รับความรู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์แสดงว่าให้คุณค่าทางไหนคะ ต่อปตักนะคะคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมนะคะได้รู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใส่ต่อปตักนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าราชาธิราชได้รับยกย่องว่าเป็นวรรณคดีร้อยแก้วที่มีสำนวนโวหารไพเราะ สำนวนโวหารไพเราะนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้แสดงว่ามีคุณค่าด้านวรรณศิลป์ใส่ชอเชอลงไปนะคะข้อสุดท้ายใส่ชอเชอลงไป อ่ะครบหรือยังคะ ใครทำตามครูจะไม่ผิดนะ ครบหรือยังคะอ่ะครบแล้วนะตรวจทานเลยนะคะ ข้อแรกเลยอันนี้นะมักกะโท ปลูกเมล็ดพันธุ์ผักกาดไว้อุตส่าห์บำรุงรดน้ำนะคะเติมคอควาย เติมคอควายนะ ต่อไป มักกะโทนำพันธุ์ผักกาดทูลเกล้าถวายสมเด็จพระร่วงเจ้านะคะเติมข้อฉอฉิงนะคะมีความสำนึกนะคะ ข้อต่อไป มักกะโทเข้าไปขออาศัยอยู่กับนายช้างของพระเจ้าสุโขทัยแสดงว่ามักกะโท การมองเห็นการไกลของมักกะโทนะคะเติมขอไข่ ใครไม่ทันตรวจทานดูนะคะ ข้อต่อไปนะคะ มักกะโทพ่อค้า มีความอุตสาหะและสติปัญญาเฉลียวฉลาดได้เป็นขุนวังสมเด็จพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัยนะคะแสดงว่า เขาเป็นการสรุปราชาธิราชตอนกำเนิดมักกะโทใส่ข้อซอโซ่นะคะใส่ข้อโซโซ่นะ ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่ามักกะโท เอานิ้วมือชุบเขละแล้วจิ้มลงในกระทายพันผักกาด แสดงว่ามักกะโทนี่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีไหวพริบใส่ข้อชอช้างนะคะใส่ถูกไหมใส่ข้อชอช้างนะคะ ต่อไปนะคะ ลูกค้าคนหนึ่งป่วยมักกะโทจึงเข้ารับเอาหาบลูกค้าซึ่งป่วยนั้นแทนแสดงว่ามักกะโทนี่มีความเมตตาเห็นอกเห็นใจนะคะใส่ข้อจอจาน นะคะ ข้อต่อไป ราชาธิราช มีเนื้อเรื่องสนุกสนานน่าติดตามนะคะ แสดงว่ามีคุณค่าทางอารมณ์นะคะ ใส่ข้อดอชดานะคะ ข้อต่อไป ราชาธิราช ให้ข้อคิดและคติสอนใจหลายประการ นะคะ ก็ต้องตอบว่าข้อยอหญิง นะคะ มีคติสอนใจเห็นไหมคะ แสดงว่าเป็นคุณค่าด้านปัญญานะ ข้อต่อไปนะคะ ราชาธิราชทำให้ได้รับความรู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์ ก็ต้องตอบข้อตอปะตะ ข้อสุดท้ายนะคะ ราชาธิราชได้รับยกย่องว่าเป็นวรรณคดีร้อยแก้วที่มีสำนวนโวหารไพเราะ สำนวนโวหารไพเราะนะคะ แสดงว่ามีคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ ใส่ข้อชอเชอ ทันไหมคะ ทันไหมคะอ่ะอย่างน้อยๆนักเรียนจะได้คะแนนข้อนี้เยอะนะคะ ส่วนข้ออื่นๆนักเรียนเติมให้ได้ เดี๋ยวครูจะพิจารณาว่านักเรียนเติมมานี่นะคะ ได้คะแนนมากน้อยเท่าไหร่นะคะ หนังสือเล่มนี้ทำให้เสร็จ แต่อย่าเพิ่งส่งมานะคะ เดี๋ยวครูจะเก็บตอนหลัง ตอนนี้ต้องใช้เพื่อจะได้ทบทวนสำหรับการสอบนะคะ ข้อสำคัญก็คือเขียนตัวหนังสือให้อ่านง่ายชัดเจน ใช้ดินสอดำหน่อยนะคะ บางคนครูตรวจงานมาเขียนหนังสือสวยมากเลย แต่บางคนนะครูอ่านย่อความเนี่ยอ่านแทบไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าใครที่ยังไม่ส่งงานครู ครูกำลังเก็บคะแนนปฏิบัตินะคะ ขอให้ส่งด้วยนะคะ งานวันนี้ไม่ยากเกินไปนะคะ นักเรียนสอน นักเรียนทำตามที่ครูสอน นักเรียนจะทำได้นะคะ หวังว่าคงทำได้นะคะ เปิดหนังสืออ่านได้เลยนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบแบบฝึกหัดเล่มนี้ตอนนี้นะคะ อ่านทบทวนนะคะ จะสอบแล้วอีกไม่กี่วันนี้เองนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ